ไม่อยากเป็น carry แต่ก็ไม่อยากเล่น mage ว่ะ
Prestige shot of a champion.
Thắng do tôi
เป็นก็ได้ carry อ่ะ
tại team gà.
นี่ชาวตากตุ้งยำตุ้งไต่ติ้งเงีย ขออนุญาตฝึกนะครับ แล้วแต่ เขามาฝึกแล้วกูมาทำอะไร ไหนพูดสิ
ขออนุญาตรถฝึกนะครับ ฝึกเหมือนกันครับ
ขออนุญาตมาถอดสมองนะครับ
เขามาฝึกเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาตมาถอดสมองนะครับผม
ฝึกเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาตถอดสมอง ขออนุญาตถอดสมอง
ทีมอยู่แล้วใช่เหรอ
เหรอใช่เหรออ้าวแหวแบบนี้
ดูทรงแล้วต้องปล่อยตายแล้วหรือเปล่า
อืม แย่เลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Chả vô cái mỏ.
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
Thỏ bảy màu làm giàu cho
บรัน บรัน
บัมเบบี้บัมเบบี้บัมบัมบัม Let's baby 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 oh
Mấy người kỳ vọng gì á
จบรัน
ไอ้โยไก่โยโยโยยำเยว
จบล้างมาจบล้างจบล้าง
Né giùm cái.
จบล้างนะจบล้างนะ
ดึงดีดึงไม่โดนหรอกวะ
ล้างล้าง
ถูกโจมตี
Chả vô cái mỏ.
เดี๋ยวอย่ากระหมู
Bộ mỏi ghê á.
ยังยองยิงแบบว่ามาเว้ย
บูมโอ้โหสวย
สวยเกิน
เกินเอาดีโดนหอกอีก ชีวิตหนึ่งกูยื้อได้มาดิ
Né giùm chúng là khỏi tỉnh luôn.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
เนี่ย เอาไม่ได้เลยนะถ้าตัวหิวนะอันนี้
อุ้ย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  carry ฟิกนี้
An enemy has been defeated.
Nhất định sẽ chết chung. Nhảy nè.
สลิมมัน up skill มามันเป็นยังไงนะลืมละ
ต้องกระโดดแล้วก็กด skill หนึ่งอ่ะเหมือนกระโดดแล้วรีบรีบกด skill หนึ่งปุ๊บมันจะ slow หน่อยหนึ่ง แล้วก็ปาหอก
อื ม
แล้วมันจะกระโดดได้อีกที ถึงด้วย
Né giùm cái.
โทษ
Người kỳ vọng gì ở một con thỏ.
ยอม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 ตันตันส่วนส่วน
Chả vô cái mỏ.
บูม สวยมะอยู่โดน
Chả vô cái mỏ. Nhảy nè.
อ้าว
เรียบร้อย
สุดจัดจุก
เรียบร้
มีกลับดีกว่า
อยจู King of the world of the wild วี ไอ้ไอ้ไอ้
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
ทำลายศัตรูทั้งหมด An ally has been defeated.
เฮ้ย
ชนะได้นะ
ทำไมคนฝึกเขา
เราชนะได้นะ
Rau, rau. Tôi liều mạng với mấy người.
ของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
Né giùm cái. Đúng là khỏi tỉnh luôn á.
An enemy has been defeated.
หิว
ใจเย็นๆเราชนะ
ผมหิวผมหิวพี่ผมหิว พี่ผมหิวพี่
เราถูกโจมตี
พี่ผมหิวพี่
An enemy has been defeated.
โดนโดนไอโนโดน ตายแล้วมึง
รวมตัวได้เลย
อืออือ ตายได้ไงวะ
Tội bể đầu giờ. Tôi có lòng, nhờ anh em có lòng.
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Rau, rau. Nấu dầu đánh lâu.
สวยเลยเจ๊อยู่ไว้ กูมา โอ้มันรู้ได้ไงวะ นี่เชิงมันหนาว
โอ้แหลกโอ้แหลกโอ้แหลก เชิงกอเชิงกอ
ไก่ไหมวะ
ใจเย็นๆเราชนะได้
โว้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Né.
ออกช่วยเพื่อน เบ้ไม่เห็นโดนเลย โดนสวนนะโดนสวนหน้านี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นะไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ยากเอากูไปสองตัวแล้วเปรต หัวเล่นงู
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
Your team has destroyed.
เฮ้ย
Tower has been destroyed.
อยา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 
ถอยก่อน
ไม่กลับด้วยมาดิ แน่จริงก็มาเอาดิวะ
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
เฮ้ยโอ้เดินเชิงกอเล่นนะหนาจัดเลยนะ สวยครับสวยครับ
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
ไอ้จงใจจงไอ้จงใจจักจง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Mấy người
เฮ้ยล้างโดน
thỏ. Tôi liều mạng với mấy người.
สวยครับสวยครับเยี่ยมมากเลยครับโกกรา
ตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอามันเอามัน
Double kill.
สวยมากครับ
ไม่อยากจะเชื่อ รวมตัว
An ally has been defeated.
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
สวยมากครับทุกคนสวยมากครับ
Thả vô cái mọt, né giùm cái. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
An ally
ไอ้ไม่เอาเดี๋ยวมึงจงตรงมุ้ยปะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ต้องโดดปล่อยขังลง
มันไม่ยอมอ่ะ
เที่ยวอสูรทะเล
ไม่ยอมอ่ะมันจะเอาอ่ะ
Rau.
ระวังพุ่ม
มันจะเอาให้ได้เลยเหรอ
เลย รวมตัว
Sao? Sao?
Legendary.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate. Double kill.
ระวัง
Have been defeated.
นี่เนี่ยฟอเรนกูมานี่ โอ้
แจ๋ว
ให้ฟอเรนมาเก็บงานอีกแย่เนี่ย
Down.
ฟอเรนกูหัดลำนะเว้ย มึงจะให้คนหัดลำมาทำ โอ้ปลาดอกใส่แล้วตายแบบนี้ได้ไง ดูดูดู
Nhanh gì? Đội bể đầu giờ. Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ตั้งแต่ปล่อยตังลง
Your team has destroyed a tower.
สวยครับพี่จ๋า
Sao? Né giùm cái.
เน่อยู่มือไง
Chung, nhất định sẽ chết chung.
ยกอย่างเงี้ยยกลง
Rau, rau.
Super creep ถูกส่งออก
เกินไปพี่เกินไป
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ของขวัญเดียว
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Shut down.
เฮ้ยฉลามผมโดนชัตดาวน์
Rau. Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
โอ้
Sao? Chúng là khỏi tỉnh luôn.
Your team has destroyed a tower. An ally has been
เฮ้ยมันทำร้ายฟอเรนอะฟอเรนมาฝึกนะเว้ยทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนั้นด้วย
เห็นโลตันไหมใช่หรือ
Chả vô
น่าเล่นไม่เป็นแหละน่าจะซื้อไอดีมา
เป็นซะแบบเนี้ย
Rau, rau.
ทำไรอะพี่
You have defeated an enemy. Double
สวยครับพี่
Né giùm cái, chúng là khỏi tỉnh luôn. Chúng là khỏi tỉnh luôn. Chả vô cái né giùm cái.
ไหนวะ
แกอย่าไปแกแกอย่าไปแก
Rau, rau. Chúng là khỏi tỉnh luôn. Tự nhiên thấy rau địch trong người ta. Sao? Né giùm cái.
ดูฟอเรนกูกำลังทำตัวยังเป็นประโยชน์
Tôi có lòng, nhờ anh em có lòng.
ฟอเรนกูลำไม่เป็นแต่ฟอเรนกูเป็นประโยชน์นะเว้ย
Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn.
An ally has been defeated.
ดู
Defeated. Ultimate.
เฮ้ยตายเลยเอามันโน่เอามัน
Double kill. Legendary. Your team has destroyed a tower.
ไอ้
ไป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 
รูปล่ะ
ฮะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดด้วยแป๊บนึง
อ้าว
คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด เรียก Dark Slayer
ไม่คุยกับกูเฉย
Đội bể đầu giờ.
น้อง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 
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
สวยมากครับหมดตีหมดตี
Double kill.
ชนะแบบใสๆเลยเออ
ทำลายศัตรูทั้งหมด
Quad kill.
Nghe lời họ, thầy coi
Your team
อี
สวยครับ เฮ้ย เก่งเหมือนกันนี่หว่าโหฟอร์เรนน่ะถึงจะมาฝึกก็เถอะ
เออแล้วตันแล้ว
อืม ตันแล้วอ่ะ ตันแล้วอ่ะพี่
Ăn lẹ về nhà ăn cơm bay.
อะไรอย่างเกินไป
เป็นโหดขนาดนี้ไม่ตันได้ไง
The student is crazy.
จริงพี่จริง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 